ทำไมวันนี้มันเป็นแบบนี้ล่ะครับ โอ้โห วันนี้ผมชวนพี่ๆเกษตรกรลงมาที่ทุ่งนาที่ผมเพิ่งจะลงแขกดำนาไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว วันนี้ผมจะชวนทุกท่านมาหว่านปุ๋ยครับ เหมือนเดิมครับ ผมจะหว่านปุ๋ยมูลจิ้งหรีดแต่ว่าฝุ่นคลุ้งขนาดนี้ผมจะต้องป้องกันฝุ่นที่มันจะเข้าไปในจมูกในปากของผมเนี่ยเป็นพิเศษด้วยการใส่ที่ครอบปากแล้วก็แมส จากนั้นผมก็เอาเสื้อมาทำเป็นหมวกไอ้โม่งเพื่อป้องกันฝุ่นและแดดอีกรอบหนึ่งคราวนี้ผมก็พร้อมที่จะไปหว่านปุ๋ยมูลจิ้งหรีดที่ทุ่งนาแล้วล่ะครับ ไปกันเลย ที่นาตรงนี้ประมาณสี่ไร่กว่าๆผมเตรียมปุ๋ยมูลจิ้งหรีดมาทั้งหมดหกกระสอบไม่รู้ว่าจะพอหรือไม่พอแต่ว่าเมื่อปีที่แล้วผมก็ใช้ปริมาณขนาดนี้ผมว่าปีนี้มันก็น่าจะพอเหมือนกัน และในวันนี้ผมหว่านปุ๋ยแบบสบายๆครับ เพราะว่าผมใช้ถังเดิมที่ผมคุ้นเคย ถังนี้จะไม่เบียดสีข้างผมเหมือนกับวันก่อนที่ผมไปหว่านที่นาทุ่งโน้น ส่วนความรู้สึกในวันนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะร้อนครับ เพราะว่าดูครับแดดเนี่ยแรงแบบจ้าเลย ดวงตะวันมาแบบเต็มๆ แต่ว่ามีเมฆมาบังเพียงนิดเดียว งั้นก็ไม่รอช้าสิครับ เพราะอากาศเป็นแบบนี้ผมจึงต้องรีบที่จะหว่านปุ๋ยให้มันเสร็จ ที่นาตรงนี้เป็นนาดินทรายครับ ไม่ใช่เฉพาะที่มีน้ำเท่านั้นนะครับ ส่วนที่ไม่มีน้ำก็มีแห้งๆแบบนี้เลยเป็นดินทรายแห้งๆแบบที่เห็นนี่เลยครับ ส่วนที่แห้งก็เดินง่าย ส่วนที่น้ำเนี่ยก็เดินง่ายครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ข้างล่างเนี่ยเป็นดินทราย และผมก็ได้พบกับปุ๋ยธรรมชาติ นั่นก็คือเศษหญ้าที่มันเน่าอยู่ตรงนี้ เป็นปุ๋ยอย่างดีสำหรับต้นข้าวเลยครับ นาดินทรายเนี่ยจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งที่ทุกคนรู้จักกันหมดเลย นั่นก็คือคูคันนาเนี่ยมันขาดง่าย ที่นาตรงนี้มีสองแปลง มันขาดทุกแปลงเลย มันไหลไปโน่น ที่นาข้างๆโน่นไม่ใช่อะไรหรอกครับ ผมกลัวว่าเขาจะว่าเอาเพราะว่าดินทรายมันไปถมที่นาของเขาทำให้เขาได้ข้าวเนี่ยน้อย แต่ที่นาข้างๆเขาก็ไม่ได้ว่าผมนะครับ เพราะว่าที่นาของเขาเนี่ยก็ไหลไปอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน เอาเป็นว่าทุกคนรู้กัน เพราะว่านาดินทรายเนี่ยมันเป็นแบบนี้กันทุกทุกคนเลยครับ และแล้วผมก็หว่านปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยครับ ทั้งหมดสี่ไร่กว่าๆทั้งที่นาที่มันมีน้ำแล้วก็นาที่เป็นนาแห้งๆแฉะๆแบบนี้เรียบร้อยแล้วครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ แต่ว่าวันนี้ผมรู้สึกว่าผมจะเหนื่อยและก็อ่อนเพลียเป็นพิเศษเนื่องจากบรรยากาศเนี่ยมันร้อนอบอ้าวเหมือนเห็ดจะออกยังไงก็ไม่รู้ หรือเป็นเพราะว่าผมปิดหน้าปิดตาป้องกันตัวเองมากเกินไปจึงรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ค่อยออกก็เลยร้อนแบบอึดอัดจริงๆครับ แดดก็ร้อนลมก็ไม่มีใส่หมวกใส่เสื้อปิดเอาไว้แมสอีกโอ้ทำไมวันนี้มันเป็นแบบนี้ล่ะครับ โอ้โห ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ เย็นสบายเลยครับ